สุดว่ะ วันนี้จะกักคิดถึงบ่อหวีนะวันนี้นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว่าไงหมูไม้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยกยกดิ เออบ่อหวีของเรา โอ้โหจะกักยกมาเกิน เออ นี่ สวยๆบวก จะกัก ฮะ
เก็บนิ้วไว้ก่อน
เอานี่ไว้วะนะ นี่จะกัก นำทีม จัดไป
ตีตีถุงให้หน่อย
ตีถุงเจนชัยตีถุงหน่อยเจนชัย นี่ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนี่ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับทุกคนวันนี้เรามาหาหน่อไม้นะวันนี้นี่หาหน่อไม้กับน้องอะไรครับวันนี้
สวัสดีครับผมเบสคนเดินป่านะครับ
เบสเกินเดินป่านะครับวันนี้เป็นถิ่นของน้องเบสนะวันนี้นะ
ใช่พี่ <laughs> แต่
จะพาเราหาหน่อไม้วันนี้นะ
ใช่พี่แต่ผมไม่เคยขึ้นมาเลยนะครั้งแรกใช่ใช่ครับ
ไม่เคยขึ้นมานะครั้งแรกนะโอ้โหวันนี้เรามามาแบบเปิดประสบการณ์ใหม่นะน้องเบสนะวันนี้เราก็มาขี่รถด้วยแล้วก็มาหาหน่อไม้ด้วยนี่หน่อไม้ของเรากำลังแบบสวยๆเนี่ย
ใช่ครับ เขาบอกว่าเห็ดขึ้นได้ด้วยพี่
หน่อกำลัง เห็ดขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ครับ
นี่โอ้โหหน่อกำลังสวยเลยนะน้องเบสนะ
ใช่กำลังสวย
โอเคครับก่อนที่จะไปชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยว โอเคครับทุกคนเรามาเจอหน่อไม้แล้วทุกคนมาเก็บสกายเลยบ่อหวีใช่ไหมนี่บ่อหวี ยอดอวบๆ กินสดๆหวานมากนะทุกคน เนี่ยหน่อแบบนี้กำลังสวยนะ
เดี๋ยวโทรหาก่อน มาบอก
หน่อไม้นะครับหน่อไม้กำลังสวย เราจะคัดเอา
โทรหาไอ้
หน่อสวยๆนะทุกคนเนี่ยกำลังกำลังหวานเลยนะเนี่ยแบบนี้นะใช่ไหมเจนชัย
โทรหาไอ้
ใช่
นี่กำลังหวานเลยนะเนี่ยแบบนี้กำลังหวานเลย วันนี้เราก็มามาเก็บหน่อไม้นะทุกคนดูรถของรถของเรา เดี๋ยวนี่
เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องเริ่มเหนื่อยแล้วนะเจนชัยนะวันนี้
บอก ไอ้กอนมาเปล่าวะ
ล้มอยู่สองช่อง
หน่อไม้เราหาไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆไม่รีบนะ
มันไม่ได้ มันไม่มาละ อ๋อโอเคโอเค
ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมชายอารมณ์ดี
วันนี้เราเก็บหน่อไม้นะทุกคน
เจนชายนะครับที่วันนี้เราก็จะ
เจนชัยโอ้โหบอวี โหดเกินเจนชัยอ่ะ เออสุดจริงเจนชัยนะวันนี้นะ เรามาเก็บหน่อไม้นะวันนี้นะเจนชัย นี่ครับ โซ่หลุดไปคันหนึ่งแล้ว โอ้โหเทน่าของจริงนะครับวันนี้ นี่ นี่ของจริงเทหน้า เรามาดู ดูเทหน้าของเราสับยกดิ โอ้โหโหดเกินว่ะ เทหน้าขึ้นบ่อหวีนะทุกคน สุดจริงครับนี่วันนี้น้องอะไรวันนี้น้องอะไร
เบรกคนเดินป่าครับ
นี่เป็นคนเดินป่านะทุกคน
เด็ดไหวเปล่า
เออ
ไหวไหม
วันนี้เกียรติชัย เออของจริงเกียรติชัยของจริงนะวันนี้ วันนี้เรามาหาหน่อไม้นะน้องเบสนะ
ได้ไหม
นี่มาหาหน่อไม้นะบ่อหวี
พี่คนหนึ่งไม่มาแล้วเหรอ
มาเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาเปล่า ของจริงครับวันนี้ หาหน่อไม้กันวันนี้ บ่อหวีนะครับบ่อหวีที่รักจัดไป นี่จะกล้ามาเก็บหน่อไม้นะโอ้
ผมเดินไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เนี่ย
ย เดินเข้าห้องน้ำมาวันนี้
เออเดินเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้เนี่ยพอได้อยู่ นะครับ
มาเก็บเรามาเก็บหน่อไม้ที่ไหนจ๊ะครับ
มาเก็บที่บ่อหวี
บ่อหวีที่รักนะ
ใช่บ่อหวีที่รัก
โอ้โห
เขาว่าหน่อไม้หวานตรงนี้
สุดจริง หน่อไม้
ใช่
หวานเจี๊ยบเลย
หวานนะหวานเจี๊ยบเลย
ก็ดูจากพื้นดินเป็นเป็นดินดำไง
อ่าดินดำ
ใช่นี่
ดินดำ
ไม่พอเลยพี่ดู
เก็บหน่อไม้นะ
นี่แหละครับ
อันนี้มันรูดละ
นี่แค่จอดเข้าห้องน้ำไม่เฉย
จอดเข้าห้องน้ำอ่ะนี่จะกักนะ
อ่า
จาก
พอได้อยู่
ใส่ถุงก่อนให้จะกักใส่ถุงก่อน
ของงานได้เต็มเลย
วันนี้เราเก็บหน่อไม้
เราก็เอากลับไปแค่พอกิน
เอาไปแค่พอกินนะ
อ่า แบ่ง ชาวบ้าน
อันนี้พี่ขึ้นสุดเลย
ตัดหัวก่อนจะกักเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะดูดู
ตัดหัว ตัดหัวออก
ขึ้นสุดนี้น่าจะไม่ได้นะผมว่า
นี่เอาแค่พอ
เหมือนวัดใจ
ประมาณนะครับเดี๋ยวมันจะแทง
อ๋อ
ถุงทะลุนะ นี่จะกัก
ผมอยู่บริเวณผมไม่เคยขึ้นมาเลย
มาเก็บหน่อไม้
ครั้งแรก
โอเคครับ
ใช่เหรอ
บ่อหวีนะป่ะตาม
ใช่ไหม
เราเดินทางกันต่อ
ไปต่อ นี่ ก่อนขึ้นบ่อหวีนะทุกคนนะ จะตั้งโซ่ก่อน
ต้อง save รถก่อน
save รถก่อนนะ วันนี้น่าจะกักวะ สุดไปนี่ของจริงเทหน้านะอู้แต่งามวะที่น่ะ ตั้งโซ่ก่อน เดี๋ยวขึ้นบ่อหวีที่รักไม่ได้ จะใช้สุดจริงนี่ หมูไม้ว่าไงหมูไม้บ่อหวี ว่าไงหมูไม้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยกยกดิ เออบ่อหวีของเรา โอ้โหจะกักยกมาเกิน เออ เฮ้ยได้อยู่ครับนี่ ว่าไงหมูไม้บ่อหวี
สบายครับ
สบายนะเออ จะกักเรา อ่าเจ็บใจฟรีแล้วหมูไม้ก็ฟรี บ่อหวีของเรา ว่าไงหมูไม้โน่นลายโน่นเลย เฮ้ยยกว่ะ โหดว่ะหมูไม้ โหดเกินฮะ ฮะ เอ้ยเด้เจ๊ใจ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อย เบาเบาเบา
พักก่อน
ฮะ เออ จะใช้เป็นไร
ล้มมาดิ
เอาคอนเทนต์เหรอ <laughs> ไม่ใช่คอนเทนต์แล้วสภาพนี้จะใช้ ทำไรเนี่ย
ลื่น
ฮะ
ลื่น
ลื่นเหรอ หมดเกิน <laughs> ยกขึ้นได้เปล่า
ฮะ
เอออย่าใจของจริงอ่ะ ไง พุ่งมา โอเคสวยสวยนั่นแหละ เออลงล่องกันเลย เออเออ เออ โอ้
ได้เล่น
หาได้เล่นนะ นี่ของจริงเอาเอาไว้ เอาไว้ว่าไงเหนื่อยนะวันนี้นะ
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เออ ดูเย็นใจ ไม่เจเมื่อกี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะเมื่อกี้
ไม่ใช่
<laughs> เราจริงพวกไปรอนู่นละ นี่ทางเส้นนู้น ขึ้นปีกไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไหวไหมทุกคนนะดูท่าทาง โอ้
ทางนี้ยังโคตร
โหนะมาแล้ว
ได้เล่นว่ะ
เฮ้ยใครลงมาวะเนี่ย
มากี่รอบแล้วนะ มาครั้งแรก ไม่เคยมาเลย ใช่เหรอ
อ่ะ
ไม่เคยพามา
ลงมาแล้ว อ่ะ ลงมาทำไม ไปทางไหนอ่ะ
อะไรยะ
ฮะ นี่เลยไหวเปล่า
ใครอ่ะ
เขียนใช้อ่ะ
อ๋อ
จอดก่อนจอดนี้แหละ
คือทางไหนดีวะจ๊ะ
ไม่ไหวหรอก ฮะ
คือทางไหนดีวะ
ฮะ โหดเกิน
นะดูทางกัน
ฮะ ไปจะได้
โอ๊ย
โอ้โหเว็บ เว็บเราเว็บขึ้นไปก่อนเว็บปีศาจ
เอฟวีซ่าละ
เราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ผมเหรอ ไม่มี
หลายยากเลยนะ
ดูดิผมต้องถอยลงมาพี่
ปล่อยลงมาเหรอ
มันขึ้นไปใกล้ถึงแล้วแล้วมันยกล้อรู้จะคว่ำด้วย
อ๋อ
แล้วเราอะ
ลุยได้ลุยได้เดี๋ยวช่วยกัน
ของผมน่าจะ
ไปนู่นก็ได้ไปนู่นไปหาน้องไปหาน้องเบสอะ
หรือว่าลุยเส้นกลางแล้ววะ
เออขึ้นมาทางนี้
แล้ว บอกหวี บอกหวีใครก็ได้ บอกหวีใครก็ได้บอกหวีอะ
มันแรงไม่ดีแล้วอ่ะ
บอกหวีนะจ๊ะ บ่อหวีจะไป เวฟปีศาจขึ้นบ่อหวีนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดู สองห้าศูนย์ดู สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ของเรา สองห้าศูนย์ ทำไมสองห้าศูนย์มันเร็วจังวะ ฮะ
เหลือเทน่ากับดีมซุปเปอร์ครับ
เดี๋ยวของผมนะเดี๋ยวผมขึ้นมานะทุกคนดูคอยดูแต่ไม่รู้ว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะทุกคนนะวันนี้ เจียนชัยไปแล้วเวฟปีศาจ
เนี่ยเอาเรื่องเลยพี่
แต่วันนี้ผมไม่ยอมแพ้เจียนชัยหรอกเจียนชัยมาเวฟนะน้องน้องเวฟนะ
ใช่ครับ
วันนี้เราต้องสู้วันนี้มาโอเคเดี๋ยวรอ รอพี่มาก่อน บ่อวีของเรา เทหน้าตัวแรง เอ๊ะคันเร่งดิ โอ้โห นี่ ของแท้ของแท้ จะไปวันนี้ นี่ โห หาหน่อไม้ จัดไป นี่ของเราทุกคนหน่อไม้ของเรา โหยอดกำลังอวบๆแล้วทุกคนเนี่ย นี่ กำลังสวยๆนะทุกคนนะนู่นอีกหน่อหนึ่ง ข้างใน นี่ นี่ไง หน่อกำลังแบบ อวบๆนะทุกคนนี่ นี่ คนอีกหน่อหนึ่ง ขึ้น ซ้อนกันเลยนะทุกคนนี่นี่ ว้าว มีแต่สวยๆนะทุกคนหน่อไม้เนี่ย ตอนนี้ผมก็ขึ้นมา ไกลพอสมควรนะทุกคนนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถุงกันนะทุกคนนะ ไปต่อนะทุกคนนะ นี่
บ่เป็นหยังดอก
โอ้โหสวยๆอวบๆจะกัก
นิ้วเอาไว้ก่อน
เก็บหน่อไม้ฮะ
นิ้ว เก็บนิ้วไว้ก่อน
<laughs> เอานิ้วไว้วะนะ นี่จะกัก นำทีม
เอาตีตีถุงให้หน่อย
จัดไป ตีถุงเจนชัยตีถุงหน่อยเจนชัย
ตีถุง
นี่ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนี่
สวยครับ
รถเรา
จุดละนิดจุดละหน่อย
จัดไปหมูไม้ว่าไงหมูไม้
ครับผม
นี่ของจริงอะหมูไม้ เราจะไปต่อนะทุกคนนะไป เจนชัย โอ้โหเจนชัยเอาจริงว่ะ
ดูร้ายเขาอะ ขึ้นนี่ได้วะ
ฮะ ไม่ได้เลยชนกระแทกเลย สายสายเลยสายเลย หมูไม้ดู เฮ้ยทำไมไปชิวจังวะ เฮ้ย ทำไม เวฟไปชิวแท้ โอ้ เจนชัยขวาขวาขวา เฮ้ย ไปชิวเลยว่ะ เฮ้ย เวฟไปชิวแล้วว่ะเวฟอ่ะ โอ้โหเจนชัยมันดูหลายแล้ว ขวาขวาขวา เจนชัยหยุดจริง นี่ยกได้ไม่ยก
ไงผมแก้ทางดีป่ะ
เฮ้ยเจนชัยทำไมไปได้อะ ไปง่ายกว่าเราอีกอะเวฟอะ
เว็บตัวห่อไงพี่
เวฟโอ้โหมันอยู่ที่ใจนะครับทุกคน บ่อหวีนะ จัดไป โอ้โหเวฟขึ้นบ่อหวี ตายแล้วไปไปไปต่อ ไปดิไปดิ ฮะ ของจริงนะข้างหน้านะของจริงนะ ไปลองดันขึ้นไปหน่อย หวานเจี๊ยบ ไปลองไปลองจะใช้อะ ของจริงนะทุกคนนะ บอหวีจัดไป เอ้ย เอาจริง โอ้ ว่าไงหมูไม้ โอ้ สุดว่ะ สุดว่ะ โอ้ย ว่าไงเบส โอ้โหทุกคนดูทาง
ไปไม่ได้ละ
โอ้โห ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นได้ไหมทุกคนนะบอกอีสุดจริงครับวันนี้ ดูเวฟกันเนี่ยยอมเวฟเลย ดูจากกักไปแล้ว
เฮ้ยขึ้นจริงเหรอรถผมเอาตรงๆรถขึ้นไม่ได้ <laughs>
จากกักดันแล้ว
เนินวัดใจอยู่ไหนวะ
นี่แหละ
นี่เหรอพี่
ได้ โอ้โหของจริงนะทุกคน ดูว่าเราขึ้นได้ปะหาหน่อไม้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูจากกักกันหน่อยปะ โห เวฟขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะนี่ เรากำลังจะขึ้นนะทุกคนนี่ หินล้วนๆนี่
ปัดทุก ตายเถอะ
ดูดูขึ้นมาแล้วของจริงนะครับของจริงนะครับบอวีนะจ๊ะนี่ นี่ดูรถน้องเบนนะทุกคนนี่เทหน้านะ เนี่ย ยอมคันเนี้ยมาขึ้นมาคันเดียวเนี่ยเวฟเนี่ย ดูสภาพเวฟ ดูข้างบนดันกันแล้วนะดูเวฟด้วยโอ้โห ดูเวฟด้วยทุกคน ดันแล้วดันแล้ว โอ้ สุดว่ะ วันนี้จะกักคิดถึงบ่อหวีนะวันนี้นะ
ผมกล้าขึ้นนะแต่แรงไม่ได้
เออ ว้าวดูเวฟลอยอยู่ข้างล่างนะทุกคนเวฟ
ลื่น
โอ้โหเนินหินเลยนะเนี่ย
ว่าแต่เวฟเลยพี่ป้า
นี่ยก เสียงล้อ
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ ย ยกสวย นี่ โอ้ โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ของจริงนะ บอหวี บอหวีทางโหดๆสอยหนึ่งนะ โอ้ <laughs> สุดจริงจะกักนี่ บอหวี
น้ำกูอยู่ไหน
<laughs> เอ้ย สุดครับวันนี้
แค่แค่เบาๆหมดแล้ว
เบาๆนะวันนี้นะจะกักนะวันนี้ นี่มาเยี่ยมชมเฉย
มาเยี่ยมชมวันนี้มาเยี่ยมชม
มาเยี่ยมชมหลังจากที่ไม่ได้
ตรวจพื้นที่
มานาน
หลังจากที่ไม่
หลายหลายเดือน
หลายเดือนมาก
<laughs>
สภาพป่าเปลี่ยนไปเยอะเลย
โอเคครับ